ก็บภาพนิดนึงนะครับ
บางน้ำผึ้งนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่มีการส่งเสริมการเลี้ยงผึ้ง
พระคุณเจ้า เรียนท่านชัยพจน์จรูญพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ประธานในพิธีด้วยความเคารพครับ กระผมนายกิตบุญโสธรพิทักษ์ปลัดอาวุโสอำเภอพระประแดง ได้รับมอบหมายจากท่านนายอำเภอพระประแดง ให้เป็นผู้แทนชาวอำเภอพระประแดงในการกล่าวต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดวันผึ้งโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ นครเขื่อนขันธ์ ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านขันธ์ เป็นชาวรามัญหรือชาวมอญที่อพยพมาพึ่งพระบรมโพธิซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีน้ำล้อมรอบเสมือนเป็นเกาะกลางแม่น้ำ พื้นที่คุ้งบางกระเจ้าเป็นพื้นที่สีเขียว ที่ยังคงเหลือไว้เป็นปอดของคนเมืองทั้งคนกรุงเทพและคนสมุทรปราการส่วนใหญ่ทำสวนผลไม้แบบยกร่อง ด้วยเกษตรผสมผสาน
World Bee Day ซึ่งสหประชาชาติกำหนดไว้เพื่อส่งเสริม ความตื่นตัว ของประชากรเกี่ยวกับความสำคัญ ของผึ้ง ต่อโลกใบนี้ในนาม ประธานจัดงานวันผึ้งโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้
สมุทรปราการ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ ท่านปลัด อาวุโสอำเภอพระประแดง ผู้แทนในอำเภอพระประแดง หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอพระประแดง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้ง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางยอ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน พี่น้องเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ ผึ้งชันโรง ผู้แทนจากบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ผู้แทนสภาองค์กรชุมชนตำบลน้ำบางน้ำผึ้ง คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หน่วยงานภาคีเครือข่ายพี่น้องสื่อมวลชน และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายให้กับผมมาร่วมงานและเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันผึ้งโลก โดยเฉพาะผึ้งชันโรงหรือผึ้งจิ๋วที่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งตลาดน้ำบางน้ำผึ้งตำบลบางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ สาม สอง หนึ่ง เปิดได้เลยครับ นะครับที่เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานวันผึ้งโลกที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแห่งนี้นะครับ หลังจากตักบาตรให้พระสงฆ์ด้วยน้ำผึ้งชันโรงแล้วนะครับ ก็ขอเป็นผู้จัดงานนะครับ ก็สามารถมาเรียนขอต่อกันได้เลยเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับเรียนเชิญเลยนะครับลงไว้ให้นะครับมีน้ำผึ้งชันโรงไว้ให้เราหรือเลี้ยงเนี่ยนะชีวิตผมขาดหวานมานานแล้วนะครับ นะครับและทุกวันนี้เนี่ยเราได้เห็นเรื่องของน้ำผึ้งแล้วด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะติดตามความก้าวหน้าในการส่งเสริมร่วมตักบาตรน้ำผึ้งชันโรงก็ต่อ เขาบอกว่าถือว่า ถือว่าได้ร่วมพระปาคีเครือข่ายนะครับที่ร่วมกันจัดแสดงที่
เขาพรางตัวให้เข้ากับใบไม้ใบไม้ใบไม้สด
ได้ ศึกษาเป็นให้ในเรื่องของวิธีการเลี้ยงที่ทำให้พวกท่านนั้นสามารถนำไปใช้
อ่ามันเอ้ยมันมีสองตัวนะลองหาดิ เออตัวผู้กับตัวเมีย
ในการพัฒนาเป็น
เอาหาช่วยพี่
การเกษตรนะครับกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้อันนี้ชื่อกลุ่มก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งชันก็ร่วมที่ส่วนส่วนเสื้อสีเหลืองการจัดงานในครั้งนี้ปลัดอาวุโสอำเภอพระประแดงนะครับให้เกียรติ
ขายอ่ะเราไปไก่เนี่ย
คณะผู้จัดงานที่สวน
ชันนะฮะเป็นพอพูลิสตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากครับผม
ผมก็จะมาเลือกสินค้าละ เสริมปลวก
ในชีวิตประจำวันนะครับนะครับ ก็ยังมีนิทรรศการอาวุโสอำเภอพระประแดงนะครับ ท่านกฤษ